แม้ว แห้วซ้ำศาลอุทธรณ์ยืนตามชั้นต้นไม่อนุญาตบินไปกาตาร์ สวสมชาย เผยศาลอุทธรณ์มีคำสั่งยืนตามศาลชั้นต้นไม่อนุญาตทักษิณไปกาตาร์ชี้ไม่มีหลักฐานว่าโดนัลด์ทรัมป์เชิญพบและใกล้วันศาลนัดไต่สวนคดีชั้น 14 วันที่ 13 มิถุนายน จากกรณีที่เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ต้องหาในคดีการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอเดินทางไปยังประเทศกาตาร์ตามคำเชิญของเจ้าผู้ครองนครเพื่อไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำโดยหวังว่าจะได้พบกับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐแต่ศาลได้ยกคำร้องเนื่องจากเห็นว่าเป็นการเชิญส่วนตัวและไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนว่าจะได้พบกับนายโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งหลังจากศาลมีคำสั่งดังกล่าวทนายความของนายทักษิณได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งต่อศาลอุทธรณ์นั้น ล่าสุดวันนี้ 10 พฤษภาคมนายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความใน Facebook สมชายแสวงการว่าข่าวร้ายของสทอมอีกศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลต้นไม่อนุญาตให้บินออกนอกไปดักพบทรัมป์ที่กาตาร์เหตุหนึ่งไม่มีหลักฐานว่าประธานาธิบดีทรัมป์เชิญพบ2ใกล้วันศาลฎีกาคดีชั้น 14 สั่งโจทก์จำเลยนัดพร้อมไต่สวน 13 มิถุนายนจบข่าว ทั้งนี้คำสั่งศาลอาญาที่ยกคำร้องของนายทักษิณเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมระบุว่าศาลอาญาไต่สวนบุคคลและคำร้องแล้วมีคำสั่งให้ยกคำร้องพิเคราะห์ข้อเท็จจริงตามทางไต่สวนแล้วเห็นว่าจำเลยได้รับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์จากสำนักบริหารผู้รับเชิญพระราชวังลูเซลไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ประเทศกาตาร์ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีโดนัลด์เจ ทรัมป์อันมีลักษณะเป็นหนังสือเชิญส่วนตัวมิได้เชิญจำเลยในฐานะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนประจำปี 2568 ทั้งไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับกำหนดการที่แน่ชัดเพียงแต่คาดหมายว่าหากประธานาธิบดีโดนัลด์เจ ทรัมป์มางานเลี้ยงดังกล่าวจำเลยจะมีโอกาสพบปะหารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์เจ ทรัมป์และทีมเศรษฐกิจเท่านั้นประกอบกับช่วงที่ขอเดินทางไปอยู่ใกล้วันนัดพิจารณาคดีที่ศาลฎีกาและคดีนี้อาจกระทบต่อกระบวนพิจารณาของศาลได้กรณียังไม่มีเหตุผลอันจำเป็นที่หนักแน่นเพียงพอที่จะให้จำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรจึงไม่อนุญาต